ก้าวไกลถูกศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคไปแค่สองวัน สสของอดีตพรรคก้าวไกลก็เข้าสังกัดพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลยังพร้อมเพรียงไม่มีแตกแถวไม่มีใครเป็นงูเห่าหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนอยู่กันครบถ้วนพร้อมสานต่อภารกิจที่ยังทำไม่สำเร็จจัดประชุมใหญ่เปลี่ยนชื่อพรรคจากถิ่นกาขาวชาววิไลพรรคการเมืองเล็กๆที่ตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าและยังไม่เคยมีสสในสังกัดเลยเป็นพรรคประชาชนเปลี่ยนโลโก้พรรคใหม่เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมพีระมิดหัวกลับแสดงถึงการยกประชาชนผู้เป็นรากฐานของประเทศไว้เหนือผู้ปกครองเส้นประกบสามเส้นสื่อถึงเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพเปลี่ยนอุดมการณ์พรรคใหม่ภายใต้คติพจน์โดยประชาชนเพื่อประชาชนสร้างประเทศไทยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนมีณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคคนใหม่สิริกัญญาตันสกุลที่ถูกคาดหมายว่าเป็นผู้นำคนใหม่เป็นรองหัวหน้าพรรคสรายุทธใจหลักอดีตเลขาธิการสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยเพื่อนรักธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นเลขาธิการพรรคคอยขับเคลื่อนเจเนเรชั่นสามของพรรคสีส้มต่อจากอนาคตใหม่และก้าวไกลที่พ่ายแพ้ต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งหลังการเปิดตัววันแรกอย่างเป็นทางการจากก้าวไกลกลายสภาพเป็นพรรคประชาชนมีผู้สนับสนุนสมัครเป็นสมาชิกทันทีกว่า สองหมื่นห้าพัน คนมีเงินบริจาคเข้าพรรคกว่า สิบ ล้านบาทซึ่งนั่นเป็นสัญญาณเริ่มต้นว่าพรรคประชาชนยุคใหม่ได้เดินหน้าแล้ว ในอดีตประเทศไทยเคยมีพรรคการเมืองชื่อประชาชนมาแล้วโดยเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จดทะเบียนครั้งแรกในชื่อพรรครักไทยก่อนจะเปลี่ยนเป็นพรรคประชาชนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มีสีน้ำเงินเป็นสีประจำพรรคมีคำขวัญว่าของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้เปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เป็นกลุ่มสิบมกราของเฉลิมพันธ์ศรีวิกรมอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ย้ายเข้ามาสังกัดเพราะอกหักในการแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคและเฉลิมพันธ์กลายเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนโดยมีวีระมุกสิกพงศ์หรือวีรการในปัจจุบันแกนนำคนเสื้อแดงที่ติดสอยห้อยตามกันมาเป็นเลขาธิการพรรคและมีสสชื่อดังหลายคนเข้าร่วมงานอาทิอนันต์ฉายแสงคุณพ่อของจตุรนต์สุรใจสิรินุพงศ์ทวินไพรสนพีรพันธ์ผาลุสุขสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์และกฤษกงเพชรเป็นต้นทำให้การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด พรรคประชาชนได้สสไปถึง สิบเก้า คน ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ปักใต้และร่วมรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน จากนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พรรคประชาชนพร้อมด้วยพรรคกิจประชาสังคมและพรรคก้าวหน้ายุบตัวเองไปรวมเข้ากับพรรครวมไทยและเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคเอกภาพโดยมีเฉลิมพันธ์ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคเอกภาพและนั่นคือสิ้นสุดพรรคการเมืองที่ชื่อประชาชนในเวอร์ชันแรก ส่วนในเวอร์ชันใหม่พรรคประชาชนยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนจากถิ่นกาขาวหลังรองรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สสของอดีตพรรคก้าวไกลจะขับเคลื่อนผลักดันการทำงานของประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนเพราะมีคดีจริยธรรมของ สี่สิบสี่ สสที่ต่อเนื่องมาจากคดียุบพรรคเป็นอุปสรรคสำคัญ ดังนั้นพรรคประชาชนจะมีอายุยาวนานกว่าพรรคประชาชนที่เคยเป็นที่พักใจคนอกหักในยุคก่อนมากน้อยเพียงใดผลงานภายใต้การนำของณัฐพงษ์สรายุทธสิริกัญญาและเพื่อนสสที่พร้อมใจกันตามมาจะเป็นเครื่องพิสูจน์โดยเฉพาะคำว่ายิ่งยุบยิ่งโตจะเป็นจริงหรือไม่เวลาเท่านั้นจะเป็นผู้ให้คำตอบ